นะมหาโหดนะครับนี่ บั้งไฟล้านนะครับ ของใหญ่นะครับนี่มหาโหด
กำลังยังเยอะกำลังยังเยอะ
ครับเรียกน้ำไปกันสุดฐานแล้วนะครับ ลาน มหาโหดนะครับมหาโหด บั้งไฟล้านนะครับมหาโหดนะครับ ใส่เสือกสองเส้นนะครับดึงมานี่นะครับ มหาโหด
นะครับผ่านมา ที่ตามในทางแต่ก็ไม่ ผมสับจอย มาแน่คุณว่าเจ้าจักรยานมา
ครับมหาโหดนะครับ
แม่คุณว่าจะไปเอาไหนบอกว่า ผู้ใดไปรับการเรื่องว่าเดหาร้อย นี่อันนี้นี่นะครับ คุณคุณเอาจักรยานมาจับเลยนะมือบอกว่า
งานมหาโหดนะครับบั้งไฟล้านนะครับ
ครับมหาโหดนะครับ
นะ
รายการบั้งไฟมือนะครับเริ่มต้นจากแอดเทวดา
ธรณีแล้ว
สราชวงศ์ศรีธนนชัยจอเจริญสุขหลานปูย่อมสมคิดการเบา เพชรไทเกอร์สอพรพิมล แบงค์ทองสิงห์ขนองหน้า โพเจริญชา
บั้งไฟล้านนะครับมหาโหดนะครับ สามสิบเจ็ดสิบนะครับสามสิบเจ็ดสิบนะครับปลายสองร้อยนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันไปน้ำกันนะครับ กับบั้งไฟล้านของ สองร้อยสี่สิบหน้าสองร้อยเจ็ดสิบนะครับคุณทำได้ไหม
เอาลงมา โอ้ยบินจำๆนะครับ บินจำๆนะครับ สมชื่อนะครับ มหาโหดนะครับ
มหาโหด
บินจำๆเลยนะครับ มหาโหด
เนียนมากๆนะครับกับทีมงานมหาโหดนะครับ ทิศทางองศาเยี่ยมมากๆนะครับกับทีมงานมหาโหดบั้งไฟล้านบั้งนี้นะครับ
หาทีมงานมหาโหดนะครับ
มีผ้าขาวโลมานะครับด้านขวามือ โอสามารถสามที่
ผ่านนะครับ
แปดสิบวะ ใจได้ หก ลงมา ตึง ครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าให้เขาไป
สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ มหาโหดนะครับบั้งไฟล้านนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ